กองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ หรือกองทุน FTA มุ่งเน้นช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ในรูปของกลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร หรือองค์กรเกษตรกร ให้มีการปรับตัวโดย การเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้าเกษตร การผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมาตรฐาน และการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร โดยปรับเปลี่ยนไปสู่การผลิตสินค้ามูลค่าสูง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด รับผิดชอบติดตามผลการดำเนินงานโครงการ รวม สาม โครงการ ได้แก่ โครงการจัดตั้งฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูง จังหวัดสระบุรี โครงการสร้างความมั่นคงด้านอาหารโคนม รองรับการเปิดเสรีทางการค้า จังหวัดลพบุรี โครงการศึกษาศักยภาพการขุนคุณภาพซากและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจของโคเนื้อ ห้า สายพันธุ์ ในระบบการขุนเชิงการค้า จังหวัดลพบุรี โดยได้ติดตามความก้าวหน้าของผลการดำเนินงานโครงการในแต่ละขั้นตอน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อนำมาใช้ปรับปรุงและวางแผนโครงการตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน และวัดผลความสำเร็จ ผลผลิต ผลลัพธ์ หรือผลกระทบหลังสิ้นสุดโครงการแล้ว